ทุกอย่างจะระเบิดแล้วนะครับ โดยเฉพาะสถานการณ์ของอเมริกา Max Keiser บอกว่าซื้อ Bitcoin ให้เร็วที่สุด เพราะว่าความแรงของ Bitcoin จะไม่เท่ากับเดือนก่อนๆอีกต่อไป เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เรามาดูบทวิเคราะห์ของ Max Keiser ด้วยกันนะครับ เขาบอกว่าในเชิงเทคนิคนะ ในตอนนี้คือทางธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ย ถึงจุดเดือดละนะครับ ถึงการแบบว่าแบงก์เนี่ย crisis เรียบร้อยนะครับ ก็คือพังทั้งครึ่งประเทศละ และจะพังเพิ่มขึ้นอีกนะครับทำให้เฟดเนี่ยต้องออกมาทำมาตรการแบบมีการแบบว่าบอกว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้าย นั่นก็คือเขาเอาสถานการณ์ของ recession ไม่ไหวแล้วณขณะนี้นะครับ ซึ่งในอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอด เดือนหน้าก็อาจจะเปลี่ยนได้อีก แต่ Max Keiser ไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับ บอกว่าอันเนี้ยถึงแม้ข่าวจะออกมาดี อเมริกาเอาไหวเอาอยู่นะครับ แต่สถานการณ์เขาเห็นแล้วว่านี่คือโอกาส นี่คือโอกาสของคุณนะครับ ในการเข้าซื้อ Bitcoin นะครับ ในส่วนตัวของผมตอนนี้ทองขึ้นถึง 20,000 ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นไหม ผมไม่ตื่นเต้นเลยนะ ผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าทองเนี่ยดีมาตลอดหนึ่งปีแล้ว และนี่จะเป็นจุดสุดท้ายของทอง ซึ่งผมมองต่างจากคุณปีเตอร์เชฟนะครับ บอก Bitcoin จะร่วงนะครับ Bitcoin จะพังแล้วจะเหลือศูนย์และทองจะพุ่ง ผมกลับว่ามองว่าทองจะเป็นจุดสุดท้าย ใกล้สุดท้ายแล้วที่จะฟองสบู่ทำไมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาเยอะ ฉะนั้นเขาก็ต้องมีการถ่ายโอนไปสินทรัพย์อื่นอย่างแน่นอนนะครับ ความร้อนแรงของทองคำคนยังเก็งกำไรกันทองคำรู้สึกว่ามันยังไปต่อได้ มันยังมีเหตุการณ์อะไรที่ทองคำยังไปต่อได้ ส่วนตัวผมมองว่าใช่นะครับ แต่เราก็เห็นฤทธิ์ของการเก็งกำไรแล้ว สินทรัพย์อันไหนควรจะขึ้นไม่ขึ้น ในเวลาที่ควรจะขึ้น สินทรัพย์ไหนที่ไม่ควรจะขึ้น มันดันขึ้นในเวลาที่ไม่ควรจะขึ้น มันเป็นการเก็งกำไรเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ โดยใช้ทฤษฎีว่าถ้า recession จริงๆ สภาวะเงินเฟ้อนะครับ สภาวะของสงครามทองจะขึ้น คริปโตจะขึ้น หรือ Bitcoin จะขึ้น มันไม่ได้ถูกต้องเสมอไป ตอนนี้สภาพของจีนกับทาง กลุ่ม Bridge เขามองว่าอะไร นะครับ เขามองว่าเขามีการสะสมทองคำเป็นจำนวนมาก แต่ปัญหาคือทองคำจะจบที่ เงินดิจิตอล นะครับ มีบางแหล่งข่าวก็บอกว่าเงินดิจิตอลต่างๆเนี่ย จีนเตรียมตัวแล้วนะครับ ที่จะเอาทองคำเนี่ยออกมาแปลงเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลบางอย่าง ซึ่งตรงนี้เราต้องจับตามองดูว่าจีนจะทำอะไรกับเงินสกุลดิจิตอลต่างๆ จะออกมาเป็นรูปแบบไหน แต่ผมเชื่อว่าทองคำใกล้แล้วนะครับ ที่จะจุดฟองสบู่ และ ช่วงเวลาต่อไปคือคริปโตเคอเรนซี เพราะดอลลาร์จะลดค่ามากขึ้น จะเหลือน้อยลงนะครับ อาจจะเหมือนกับปี 2008 2012 ที่ดอลลาร์เหลือ 26 25 22 บาท 22 ต่อบาทนะครับ ต่อถ้าเกิดเทียบเป็นเงินบาท ฉะนั้นนี่คือจุดที่คริปโตจะ rise up ขึ้นนะครับ จนถึง ในช่วงของหลัง halving เราก็ต้องดูอีกที เพราะตอนนี้ มันเกิดสภาวะ recession แม้แต่ช่วงเวลาของ halving เนี่ยของ Bitcoin เรายังไม่รู้เลยนะครับว่า ในเวลานั้นอะคริปโตจะเป็นยังไง นะครับ โดยสถิติแล้วจริงๆในณเวลานี้คริปโตไม่ควรจะพุ่งด้วยซ้ำไป ใช่ไหม นะครับ ไม่ควรจะขยับ แต่ มันเกิดบางสถานการณ์ก่อน งั้นผมเชื่อนะครับในทางเทคนิค แม้แต่ JP Morgan เข้ามา take ไอ้ First Republic นะครับ เข้ามาซื้อกิจการแบบทันควันบอกเอาอยู่เอาไหว ส่วนตัวผมเชื่อว่านักลงทุนตอนนี้ ในสหรัฐนะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามรู้แล้วนะครับ ว่าสถานการณ์มันเกิดอะไรขึ้น และมั่นใจในตลาดคริปโต สังเกตเลยกระดาน Bitfinex เผยไตออกมานะครับ ราคาของ Bitcoin ไปถึง 56,000 ดอลลาร์ จริงๆ แล้วควรจะถึงราคานี้แล้ว ขนาดมีผู้เล่นแค่ฝั่งของอเมริกาฝั่งเดียวเท่านั้น นะ ราคายังถึงตรงนี้ ก็แสดงให้เห็นว่าตอนนี้ เขามั่นใจในสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีอย่างเต็มที่ เขามั่นใจนะครับว่าคริปโตจะมาแน่ ส่วนตัวผมก็คิดว่าเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน นะครับแล้วคริปโตจะพังงาดอย่างแน่นอน ฉะนั้นในเชิงเทคนิคเป็นอย่างนี้แล้ว แต่ว่าในสถานการณ์จริง อยู่ที่ว่ากลุ่มนักลงทุนรายใหญ่เขาคิดยังไงนะครับ ต่อสถานการณ์การเก็งกำไรแล้วกัน อาจจะไม่ได้เร็วอย่างที่เราคิด แต่มันมาแน่ บางคนบางสำนักก็บอกว่าปีหน้าจะถึงจุดเดือดจริงๆของ recession แต่ส่วนตัวผมมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ และจุดพีคจะไปถึงปีหน้าหรือเปล่า หรือออกอาการ แต่ผมว่าปีนี้แหละออกอาการแล้วนะครับ จนจีนจะเข้ามาทำฮ่องกงหับแล้ว เรียบร้อยที่ฮ่องกงแล้วก็จะเปิดรับคริปโต อันเนี้ยจะเป็นจุดเดือดต่อไปของราคาตลาดของคริปโต ราคา Bitcoin จะขึ้นแสนดอลอย่างน้อยไป อย่างน้อยที่สุดนะครับ อาจจะไปมากกว่านั้น เราไม่รู้ แต่รู้ว่าได้เวลา all in Bitcoin และสถานการณ์ตอนนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมและติดตามเรามาตลอดหลายปีนะครับ 3 ปี ผ่านร้อนผ่านหนาวมา ไม่เป็นไร ล้มลุก คุกคาน เอาใหม่ สู้ใหม่ และผมก็ว่างว่า Bitcoin จะ go to the moon พอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เรามีกลุ่ม Mission New Moon VIP และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ฝากตรงนี้ด้วยละกันนะครับว่า Bitcoin มาแน่นะครับ และมันจะมาพุ่งแบบคุณไม่ทันตั้งตัวเลย ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Mission New Moon VIP นะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ หากคุณอยากมีประสบการณ์มือใหม่ อยากเทรดเหรียญต้นน้ำ ไม่รู้จะไปกระดานไหนดี เราแนะนำกระดาน Gate.io จะเป็นตัวช่วยประสบการณ์ของคุณในการเทรดกระดาน Gate.io กับเหรียญต้นน้ำ เพราะเหรียญต้นน้ำกระดาน Gate.io ถือว่าเยอะที่สุด มีวอลลุ่มที่ดีกว่ากระดานหลายกระดานชั้นนำ ฉะนั้น Gate.io อาจจะเป็นคำตอบของคุณในการเล่นเหรียญต้นน้ำ ฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็มาแนะนำกระดาน Gate.io ที่จะช่วยสำหรับเพิ่มประสบการณ์ในระยะแรกที่คุณลงทุนเหรียญต้นน้ำแล้วมัน safety ที่สุดปลอดภัยที่สุด และบางทีราคาอาจจะพุ่งไปเร็วและปลอดภัยที่สุดด้วย ฉะนั้นเราแนะนำกระดาน Gate.io เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสมัครได้ต่อจากลิงก์นะครับ คุณก็จะได้ส่วนลดอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็มีลิงก์ข้างใต้ เราก็ฝากเอาไว้กระดาน Gate.io